สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ อ๋อวันนี้มาหัดขับรถหน่อย ไป ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ทำงานแล้วนะ โอ้รถอ่าแมคโครก็มาถึงพอดีนะพี่น้องนะ จะเป็นรุ่นไหนครับไปดูกัน อ๋อสวัสดีครับเสียนุ้ย
โอ้ยูทูบเบอร์หลายช่องแล้วนี่
นี่ <laughs> โอ้วันนี้มาเป็นลูกศิษย์เสียนุ้ยครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับ
นู่นโอเค
นะเท่าแก่
เสียงชาติ
อ๋อเอานี่นะเท่าแก่
อ่า มาทำตัวแกหน่อย
ไปสวัสดีเท่าแก่หน่อยทักทายเท่าแก่หน่อยไป โอ้
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้นี่เท่าแก่ครับผม
โรงงานตรงไหนนี่ เนี่ยลงทุน
สระตรงนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ขุดเป็นสระ
เป็นสระ
แล้วเอาดินไปไหนทางไหน
แล้วดินไปสองชั้นนั่นแหละ
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูรถแมคโครหน่อย อ๋อนี่จะขุดสระตรงนี้แหละ เทไหนนะ เทไหนครับ เทสองชั้น อ๋อ Komatsu PC หนึ่งสามศูนย์ครับพี่น้อง เทรลเลอร์สุดหล่อครับพี่น้องคันนี้ร็อกกี้ครับผม หล่อจริงๆครับ อ้าวรถวิ่งอยู่ป่ะ เรียบร้อยครับ อ๋อนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมโฉมหน้าเทรลเลอร์สุดหล่อคันนี้หน่อยนะ นี่ โอ้ สวยงามมากเลยครับ หล่อจะนับ นี่ครับผม เสียชาติ นะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ มาเป็นพลขับให้กับ รถดำเจแคทนะครับหรือว่าทีมงานเสียนุ้ย ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ผมก็ไม่เคยขับมาหลายปีแล้วนะครับ <laughs>
ช่วงล่างแรงนะ
นะอันนี้รถรถของเสียชาติเลยปะ
ใช่ใช่
แกมีไมคโครกี่คันนะ
แมคโครคันเดียว
คันเดียว
อ่า
รถเกี่ยวด้วยหนึ่ง
เกียร์เพิ่งออกมาปีที่แล้วอ่ะ
อ่า ไทยเสียงเทอร์โบคู่เนาะ
ใช่ใช่
รถดำแกมีกี่คันนะมีรถดำไหม
รถดำจะมีแต่ว่าพังไปแล้ว
อ้าว
ไอ้หม้อน้ำแห้ง
เอา
<laughs> น้องขับจนหม้อน้ำแห้งเลย
อืม
ก็เลยไม่แกไม่มีรถดำร่วมกันเลย รถเรามันว่างพอดีก็เลย
ครับ
มา ยืมเครื่องแก
วิ่งกี่คันวันนี้
สอง
สองคันเรานี่นะ
นี่เออ
โอ้ยกินหมูอะดิ <laughs> เทไหนเทไกลบ่
ดูดูพิกัดก่อน อ่ะเดี๋ยวดูฝีมืออาจารย์อาร์ตหน่อย
อันนี้คนขับประจำบ่
ทำไม
อ๋อไม่
เดิมทีมันเป็น control ไอ้ control ของ Komatsu อ่ะ
คันนี้นะ
อ่าคนขับ
อ๋อ
แดงแกก็เลยไปเปลี่ยน control ใหม่ให้
อ๋อ
เป็น control ทั่วไปอ่ะ
ครับ มาแล้วลุยเลยครับลูกเป้ เอาตะปูเอาให้ผมด้วยนะ <laughs> แล้ว โอ้โอ้น้ำมันอะไรโอ้เดี๋ยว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  น้ำมันอะไรนั่นน่ะ
ไอลิกไอลิก
สายหลุด <laughs>
ดูหมูดูหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้มได้
อ๋อมันหลุดออกป่ะ
หัวไหนเอาเอาเจ็บไหม
โอ้ยรถแรง
สายสุดเลย
แรง
สายลิก
มันแรงไง แรงมากเลย แรงจนสายชุ่ม
<laughs>
เจ๊เบ้ย
เอ้สิบเจ็ดบาท
จิต
ขายแป๊บเลย
เมียนเมียน
เดเมียน
เกิดสายสเลยนี่
ที่มันสลับโมเลยไม่ไม่ก็อยู่จบ
ใส่เดี๋ยวแป๊บนึง เอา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  เออแป๊บนึงนะจัดการให้
เนี่ยอะไรกันเตะ
โอ้ยพาช่างมาพาช่างมา
ครับมัน
มัน
<laughs> พาช่างมา
มันมันโจรมันไอ้มันสะอาดมัน
พาช่างมาอะไรก็เสีย
<laughs>
ทำนะรถเกี่ยวยันไปคูเลย
นี่นะ
เนี่ยเนี่ยคันเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย
เนี่ย
ขับรถเกี่ยวซ่อมรถเกี่ยว
พูด
โอ้
ไม่พูดแต่พี่
<laughs>
บ้า
อ๋อไม่เจ๊เบ้ยเจ๊น่ะ
บ้าเต้า
เอาบ้านเลยมั้งเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยัง
มีอะไรรุดเลย
อยู่ตรงนี้เบีย
ลองดูสักนิดว่า
ดัน เดี๋ยวดันดันล่างอย่า
เออทดเดินเตอ
มันแรงเนี่ย สายให้หรือสายน้ำมัน
ได้
สาย
รถแรง
รอนะ
โอ้อาจารย์อันนี่
เฮ้ยจะบอก
มือ
เอ็มเองดีโอ้ยเอ็งเอ็งสปาร์จ้าหนอ
โอ้ control นี่
สปาร์เก่าอาใจมันเลี่ยมสาร
control นักมวยนะเพื่อน
นะ
กันมายิง
เนี่ยเนี่ยรุ่นต่อยมวยเนาะ คนทุนนักมวย
นี่อาจจะเนิ่นสังเกตหนึ่งเนอะ ประมาณ จะไปเช็คไว้ครั้งนี้
โอ้
สายสายมันย้อนกลับ
พระเอกเมืองมียำนะพี่น้องคันเนี้ย
ย้อนกลับได้น้องได้
โอ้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 ไม่อยู่หรอกไม่อยู่หรอก
มันมันมัน
ต้องหาอะไรรัดก่อน
หาอะไรรัดแล้ว
ไปเพียนเต้า อะไรนะ
มันจะมือไปกัน
นั่นเลยนั่นเลย
โอ้พูดจริงเนาะ
มันโน้ตดิ
บอลรับ
ทำแรงมัน
สายไปรึงไงบอก
สายเรื่องกรอบแล้ว
อืมสายมันกรอบแล้ว
เปลี่ยนเป็นสายใหม่
อันนี้ใส่น้ำมัน
สายมันกรอบแล้ว
น้ำมันดีเซลยัง
นี้ ชุดนี้ชุดนี้
อ๋อนี่กุญแจล็อกบ่
เราซะ
ไหนครับ
เราซะ
ใส่น้ำมันดีเซลบอก
กุญแจโม
ไฮดรอลิกวะ
ไม่ให้ลีก
ไฮดรอลิก
โอ้ไฮดรอลิกมันต้องล็อกเลย
อันนี้มัน
อ๋อ กุญแจล็อกรถวัน
ไอ้ลื่น
เจมือจะเตะมัด
เจ็บมือ
ไงเว็บเจ้เป็นโน่นรถเลย
เจ็บอุ้ย
สิบเจ็ดถอดเลยไปอัดใหม่ โยมน้อยกรอบว่ายามาใส่หรือเถื่อ
เจ็ดเจ็ดไปแล้ว
กรอบแล้ว
อันนี้โบตีเลย
เมียนตัดอยู่เตี้ย
อันนี้โบตีเลย
เตี้ยนั่นแหละกลางตี
แบบเดียว
กรอบเลยสายกรอบ
หรือเกิดกระบาลเลยนะ
นี่ก็กระบาลแต่
บาท
ยังไปอัดสวมไปน่ะเบอร์สิบเจ็ดขันเข้าไปล็อกสวมไว้แล้ว
อ๋อ
คิมล็อกมาเด้อ
อืม
เข้าใจไหมพี่ทำไมเนี่ย
คิมล็อกเบอร์สิบเจ็ด
อ๋อนี่นี่นี่
ครับผม
นี่ไง
สายกรอบแบบ
นี่
เบดิดีเลย
นะ
สาย
ไอ้ไป
สายมันมันกรอบแล้วแหละมันแข็งแล้วนี่
ไล่ไล่ ไล่ละมอดหน่อยแต่ตัวจ่า
อืมสายนี่เหรอ
ครับ
อ๋อมันต้องมีน็อตน็อตน็อตรัดดิ
อืม
ใช่ไหมพี่เสงถึงต้องไล่ทุกระบบ
นี่ไงน็อตมันเนี่ย
ได้รอนะกี่คุยกี่คุยมันจองจองอยู่เนาะ
เบอร์สิบเจ็ด
เออก็ต้องมือไงไปสารอัธสายลิกไปวะ
อยู่ตัวไอ้ลองสั้นมาทิวสั้น
ไปกูบอก
นี่ไอ้ ลูกยางมาจากญี่ปุ่น
อืม
โนไหม
<laughs>
จะโทษทีพี่อยู่ เก่งมาชกหน้าเราเลย
บ่ บ่รถนี่ไปจดจดแค่สมานี่
กูลื่นแล้ว
เจริญ
ดูเฉลยมัน
เลือกมาเลย
เลือกไว้ดิ
เลือกไปน้อง ไปกูที่ที่
เกินดิ เป็นเอกซอดเนาะ
อ่ะเดี๋ยว
เริ่มตามไปละ เป็นเอกซอดเนาะ
อืม
มาถึงหน้างานแล้วทำงานทำทำการแก้ไขก่อนครับ
บีมือเบอร์ เจนโดกเวีย ดุงคลิปไปตัวตุ้ง
เครื่องแพทย์ตัวตานี่
ต้องรออะไร รอสายไหมเหรอ
รอสายก่อน
ต้องเอาสายไปจำหัวใหม่ พอดีเลยครับผม ยังได้ทำที่โรงงาน
คือเปียเร่งเดินติดเก๊ก
จริงเลย
อืม
ผมแรงมากเลยปั๊มอ่ะ
กระจกตกแตกเลยนะเมื่อกี้ กระจกนาซา เรียกแบนไหมใช่ไหมนะ
ได้
นี่
ไหน
หมดไปหนึ่งแผ่น
เออ เออติ้งเออต้องติ้งคูเบ็ดวองเนอร์มากูเออปีกูเลยคูเบ็ดเลยอ๋อ
โอ้มันโยกด้วยวะ มันโยกอยู่เนาะ ต้องหาต้องหาที่ค้ำก่อน
มันมีที่ยัน
อืม ไม่มันไม่ได้ยันแล้วมัน
ได้ได้อะไรขึ้น
กระเตื้อคลังอ่ะ ยี่กระเตื้อคลัง <laughs> อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับ
คลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ